มาต่อกันที่นางเอกสาวไอซ์อภิษฎานะคะ ที่นอกจากจะสวยแล้วก็ยังรวยมากอีกด้วยค่ะ ล่าสุดทุ่มเงินกว่า 40 ล้านบาท สร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่พร้อมเผยเรื่องหัวใจด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหนุ่มนักธุรกิจเข้ามาคุยอยู่ค่ะ ตั้งใจทำงานเก็บเงินหนักเอาเบาสู้มาโดยตลอดเลยนะคะ ล่าสุดนักแสดงสาวสุดฮอตไอซ์อภิษฎา ก็ได้ควักกระเป๋านำเงินเก็บที่มีมาซื้อบ้านหลังโตเป็นของขวัญให้กับครอบครัวอย่างที่ตั้งใจค่ะ โดยไอซ์อภิษฎาเผยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาตัดสินใจสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ย่านรามอินทรานะคะ ตัวเองเนี่ยก็จะได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวด้วย ยอมรับว่างบที่ตั้งไว้เริ่มบานปลายแล้วค่ะ แต่ว่ามีกำหนดไว้ว่ากลางปีหน้าเนี่ยจะได้ย้ายเข้าไปอยู่อย่างแน่นอนนะคะ งานนี้เจ้าตัวก็ยังแย้มถึงเรื่องหัวใจด้วยว่ากำลังซุ่มคุยอยู่กับหนุ่มนักธุรกิจรุ่นพี่มากว่า 1 ปีแล้ว ซึ่งรู้จักกันเพราะว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดตัวนะคะ รักครั้งนี้ก็แฮปปี้ดี เนื่องจากนิสัยลงล็อกสบายใจกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
คือจริงๆบ้านเนี้ยเอาให้คุณพ่อคุณแม่เราแค่ขออาศัยอยู่ด้วย ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเขาเองเขาอยากอยู่กับลูกสาวอยู่แล้วเนาะเพราะก่อนหน้านี้ลูกสาวก็แบบว่าไปใช้ชีวิตแบบว่าอยู่คอนโดแต่พอเกิดโควิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหน เราควรจะแบบให้เวลากับครอบครัวมากที่สุดกว่าที่เราจะกล้าพูดว่า ก็มีคนมาจีบบ้าง มันก็ต้องผ่านเวลามาสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริง ๆ ก็ไม่ได้กะที่จะบอกเลยอะไรอย่างงี้หรอกแต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างไหมมันก็มีบ้างแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้น ยังไม่ได้แบบว่าอยากเปิดตัวว่าโอ้ไอซ์อภิษฎาเปิดตัวมีแฟนแล้วยังนะคะ แต่แค่ถ้ามีคนถามว่ามีคนเข้ามาบ้างไหมเราก็จะบอกมันก็มีบ้างอะไรเงี้ย
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะพี่บ๊อบ
แหมสวยเซ็กซี่ใจดีขนาดนี้ แถม มีความรักต่อบุปการี หัวกระไดไม่มีแห้งแน่นอนนะฮะ <laughs> นะครับ
ใช่ โอ้โห ดีจังเลย
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ